สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับเป็นเหรียญ5 บาทที่ออกในสมัยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2533 และ 2539 นะครับ ซึ่งทั้งสองเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวติดหายากนะครับ อย่างที่ผมเคยคุยในคลิปก่อนๆนะครับคำว่าหายากนี่ก็ยากจริงๆครับผม ผมเองพยายามหามาเยอะหาตามชีวิตประจำวันนี่นะครับในการจับจ่ายใช้สอยนี่นะครับก็ไม่ค่อยมีนะครับ ปี33ก็มีไม่กี่เหรียญปี39ก็มีไม่กี่เหรียญครับผม ถ้าเพื่อนๆสมาชิกต้องการเหรียญเหล่านี้ก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับติดต่อสอบถามก็ได้ครับผม เก็บก็เก็บให้ครบทุกพศครับท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ